วันนี้ JR Fabric นะครับเรามีผ้าเกล็ดปลามานำเสนอทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า JR Fabric เรามีเกล็ดปลาเนื้อไหนบ้างครับ ไปเราไปดูกัน นี่นะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยครับจะเป็นเนื้อเกล็ดปลาเป็นเด่นนะครับ เนื้อจะมีความนิ่มทิ้งตัว และมีความยืดหยุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสีเทาความหนาของเนื้อผ้าเนี่ยจะหนาขึ้นมาหนากว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นสีเทาท็อปนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับตัดพวกกางเกง ขาสั้นผู้ชายหรือว่านำไปตัดเป็นสเวตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้สีเทาเรามี2เฉดนะ จะมีเทาเข้มกับเทาอ่อนนะครับผม ส่วนตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวสีกรม สีกรมนี่จะมีความหนาขึ้นมาครับ จะเป็นตัว cotton เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว cotton สีกรมลงมาเนี่ยครับ จะมีความทิ้งตัวจะเป็นเนื้อผ้าเกล็ดปลาเป็นเนกนะครับ จะมีความทิ้งตัวและยืดหยุ่นของเนื้อผ้านะครับ สปริงดีครับ อันนี้จะเป็น cotton 100% นะครับ สปริงเนื้อผ้าจะต่างกัน อยู่ที่การใช้งานของลูกค้า ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นเนื้อหนาพิเศษนะครับ อันนี้เหมาะกับทำพวกสเวตเตอร์โดยตรงเลย เป็นสีพวกชาไทย สีแดง สีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเกล็ดปลาหมดเลย ตัวนี้เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อ cotton นะครับ ร้านเราเนี่ยจะเป็นร้านผ้าสต็อกนะครับ หากใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ JR Fabric Fanpage หรือโทรมาที่ 0981465963 นะครับ